ในวันนี้ครับเราจะมาลองทำคลิปในการทดสอบจากคอมเมนต์ที่แล้ว มีคนคอมเมนต์ใน YouTube ว่ากาแฟแต่ละ process เนี่ยมันเหมาะกับระดับการคั่วแบบไหน เราอาจจะเห็นว่า process หลักๆ ก็จะมี wash มี
ฮันนี่
honey มี dry process หรือว่า natural process เนาะซึ่งอันนี้เป็นเอธิโอเปียตัว Elisha Natural Process อันนี้คือตัว Natural ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Honey Process ถ้าเราคั่วมาแล้วไม่ว่าจะเป็นอ่อนกลางเข้มอันไหนเนี่ยที่มันทำออกมาแล้วมันอร่อยที่สุด ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่ามันก็แล้วแต่ความชอบ แต่เราจะมาลองทดสอบโดยผมดูว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมรู้สึกว่า Honey เนี่ยมันควรจะคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มคั่วแบบไหนมันได้ character ดีกว่า หรือถ้าเป็น Natural อ่อนกลางเข้มอันไหนน่าจะเหมาะกว่านั่นเอง ฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นเหมือนวิทยาทานให้กับคนที่ดื่มกาแฟ แล้วก็คนทำกาแฟได้รู้ว่าแบบไหนผมมีคอมเมนต์ยังไงนั่นเอง แล้วก็วันนี้เรามีตัวเครื่องคั่วครับ Cosmo Micro Roaster ในการจะเป็นผู้ช่วยในการคั่วทั้งหมด หก batch wash ไม่ต้องแล้วกัน wash เรารู้อยู่แล้วว่าจะอ่อนจะกลางจะเข้มมันก็กินได้หมดแหละ เพราะมันคือกาแฟ mass อยู่แล้วที่ทำกัน กาแฟวันนี้เรามี หนึ่งกิโลต่อ process เราจะคั่วออกมาเป็นอ่อนกลางเข้ม ซึ่งใช้โปรไฟล์ตามนี้เลยที่เขาให้มา จะใช้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม กรัม เราเริ่มจากการ preheat ก่อน ตัวนี้จะเป็นตัวเอธิโอเปีย นี่เป๊ะมากเป๊ะสามสามสาม
เป๊ะมากเลยเดี๋ยวหยิบออกไปข้างนอก
ไม่มันนิดเดียวทำไมต้องจับผิดวะ คุณดูเพื่อการบันเทิงไม่ได้มั้งเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย เราจะคั่วอ่อนใช่ไหมคั่วอ่อนนี่มันคืออะไรแล้ววะ
ศูนย์สองหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเพราะมันคือกาแฟ natural ตอนนี้เนี่ยก็คือกำหนดไว้ว่า เราจะ drop กาแฟตอนอุณหภูมิ สองร้อย องศา ซึ่งมันจะเตือนว่าพอ สองร้อย เนี่ยควรจะใส่กาแฟได้แล้วจำนวนที่แนะนำในการคั่วต่อรอบก็คือ สามร้อยห้าสิบ กรัมถึง สี่ร้อย กรัม แต่วันนี้ด้วยความที่กาแฟมันมี หนึ่งกิโลเนี่ยเราก็เลยอาจจะขอใช้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นก็คือ สามร้อยสามสิบสาม กรัมต่อ หนึ่ง batch แต่ถ้าเราอยากให้โปรแกรมการคั่วมันออกมาเป๊ะที่สุด มันดีที่สุดเนี่ยแนะนำว่าประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กรัม อันนี้คือ work มากๆนั่นเอง หนึ่งร้อยเก้าสิบ โชว์ดีกว่าโชว์ดีกว่า จริงๆเครื่องนี้หันหน้าหันหลังพี่คั่วได้หมดอ่ะเพราะมันคั่วง่าย
อันนี้ตึ๊ดๆแล้วเมื่อกี้
เลื่อนแล้วใช่ไหมใส่แล้วนะปึ๊บ drop อันนี้เข้าการคั่วยังวะ ต้องรอให้มัน drop อีกนิดนึงปึ๊บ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 อ่า easy ไหม easy roaster เฮ้ยแต่ว่าวันนี้การทดลองทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากเพราะเราคั่วกาแฟใหม่แล้วก็ทำเลย จริงๆมันต้องรอให้ดีแก๊สไง แต่วันนี้เอาคร่าวๆแล้วกันว่าแบบไหนดีเนาะเฮ้ยมันจับเวลาอยู่ว่าหนึ่งนาที
มันไม่ได้เขาดาวใช่ไหม
นับนับเวลานับเวลา
ประมาณกี่นาทีพี่อม
ไม่รู้เลยครั้งแรกเนี่ยในการคั่ว natural คั่วอ่อน แต่เดี๋ยวต่อไปอ่ะตอนนี้มัน cooling อ่ะเราจะเปลี่ยนเป็นโปรแกรมหนึ่ง สองก็คือคั่วกลาง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เป็นหนึ่ง สามคั่วเข้มเนาะวันนี้เราใช้ฟิลเตอร์ในการกรองทั้งหมดนะฮะตอนนี้อยู่ที่หกนาทีครับอุณหภูมิหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตอนนี้ เนี่ยพลังงานเนี่ยมันมันมันให้ไปหกสิบแต่ว่าจำไม่ได้ว่าตอนแรกเท่าไหร่แต่คือมันจะปรับไปตามโปรไฟล์ที่เขากำหนดไว้แล้วก็ลมตอนนี้เป็นเจ็ดสิบ ก็ถือว่าเป็นการคั่วครั้งแรกเลยนะที่คั่วต่อเนื่องกันหก batch
มันได้วันหนึ่งเท่าไหร่นะครับ
จริงๆต้องบอกว่า home use ตัวนี้มันเหมาะคือเต็มที่ไม่เกินวันละแปด batch ต่อวัน เฮ้ยลองแล้วลองแล้วเท่าไหร่วะ เฮ้ย สีโอเคเลยเนี่ยดีมากเลย งั้นเรามาทำโปรไฟล์ต่อไปเลยเนาะ กาแฟครับก็จะเป็นตัว dry process หรือว่าเป็น natural นั่นเองเนาะมีทั้งคั่วกลางและก็คั่วเข้มซึ่งโปรไฟล์ที่เราใช้สำหรับคั่วกลางเนี่ยจะเป็นหมายเลขศูนย์หนึ่งสองส่วนโปรไฟล์คั่วเข้มจะเป็นศูนย์หนึ่งสามนั่นเองฮะและนี่ก็เป็นผลลัพธ์ที่ได้ของการคั่วอ่อนกลางเข้มครับ ตัว Honey Process คั่วอ่อนเนี่ยเราเลือกใช้โปรไฟล์อยู่ที่ศูนย์สามหนึ่งครับ ส่วนตัว Honey Process คั่วกลางใช้โปรไฟล์ศูนย์สามสองและก็ Honey Process คั่วเข้มเนี่ยเราใช้โปรไฟล์ศูนย์สามสามนะฮะแต่ในวันนี้ครับเราใช้ปริมาณกาแฟที่น้อยกว่าปกติครับตัวผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็เลยออกมาเข้มกว่าปกติเล็กน้อยนั่นเอง
คือจริงๆมันอาจจะไม่ได้ขนาดนี้แต่ว่า
ไม่ขนาดนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปริมาณกาแฟมันน้อยไงทุกคนอย่างที่เบ้บอกเลยวอนสังคมเห็นใจนะฮะคลิปนี้อย่ามาว่าเรานะฮะ
ใช่ฮะ
พี่ว่าในโลกนี้ไม่มีใครคั่ว honey ได้เข้มเท่ากูแล้ว <laughs> ไม่มีแล้วอ่ะ
ฮันนี่โอสคู
ใครมันจะมาคั่ว honey ขนาดนี้วะเสียของหมด และนี่ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่ได้ฮะ ตอนนี้เราคั่วทั้งหมดหก batch เสร็จแล้วใช้ระยะเวลาไปประมาณ
ชั่วโมงเกือบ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 สอง
ชั่วโมงหนึ่งไม่ได้นะต้องมี เกือบเกือบสองชั่วโมงในการคั่วทั้งหมดหก batch แล้วก็ batch สุดท้ายที่ปริมาณกาแฟเหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมแล้วก็คั่วมาคั่วเข้มซึ่งเข้มตามความต้องการจริงๆคือเกิน beyond ไปอีกเพราะว่ากาแฟมันมีน้อยนะแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้เรามา test กันดูว่าสุดท้ายผลลัพธ์ทั้งหกตัวมันจะเหมาะกับการคั่วแบบไหนรสชาติอะไรที่ชอบ ตอนนี้ยี่สิบกรัมนะครับสิบ สอง ยี่สิบเป๊ะ เออ อุ้ยหอมฟุ้งเลยอ่ะ สี่สิบมิลลิลิตร ครีม่าไม่ต่างเท่าไหร่ ทั้งสามตัว ลองชิมดูดีกว่า อันนี้เป็นตัว natural อ่อน อืม คือทำเอสเปรสโซ่รู้สึกว่ามันติดอันนี้ไหม รสชาติมันติดฝาดนิดนึง กลิ่นหรือเอกลักษณ์ของกาแฟออกมายังน้อย กว่าที่ควรจะเป็น เรื่องของ body กาแฟอะเบา น้อยไปเลย กินแบบ light ๆกินได้ แต่ว่ากาแฟมันก็จะมีความแบบความรู้สึกพี่นะ มีความฝาดเบาๆ นิดนึง อืม อันนี้ body คือความขม เพิ่มมา step หนึ่ง พี่ว่า dry ถ้าเป็นอ่อนเหมาะกับฟิลเตอร์ กาแฟแบบโทน light โทนสว่าง กินง่าย body ความ smoke น้อย แต่ถามว่าถ้าเอามาทำในลักษณะของเอสเปรสโซ่ช็อตหรือกินเป็นแบบทำเมนูเนี่ย ถ้าความรู้สึกพี่สามตัวเนี้ย พี่รู้สึกว่าพี่ชอบตัวคั่วกลาง
กูกลางมันคือ everyday เหรอ
ใช่ อันนี้คือกินกินง่าย มีความ smoke ขึ้นมาหน่อย ส่วนพอเป็น dry process แล้วคั่วเข้ม
กลิ่นกลิ่น fruity มันจะหาย
หาย มันจางความเป็น fruity หรือความเป็นกลิ่นผลไม้ที่แบบ มันมีในตัวหนึ่งกับตัวสองอะมันหายไปแล้ว ทั้งสามตัวการคั่วมันไม่ได้ห่างกันเยอะมากไง แต่ถามว่าถ้าดีที่สุดหรอ อืม ตัวนี้ อันนี้แบบ smoke มาลอง test ซิ นี่คนให้มันขึ้นมาก่อน
ได้อยู่ไม่ซึมมาก
อือหือ อันนี้มีความติดเปรี้ยวสูง มีความ ferment สูงมาก แต่กินแล้วอร่อยมาก อืม ตัวนี้อร่อยมาก อืม พี่ว่าต้องรอเวลานิดนึงอ่ะ
ให้มันดีแก๊ส
อีกนิดนึง มันมีความแบบ
ยังซ่าๆวะ
อันนี้แบบ smoke แบบ smoke smoke กลิ่นแบบไหม้แบบ
โคตรโอสคูฮะ
โอเค ถ้าเป็น honey เนาะ คือ honey เนี่ยมันก็จะเน้นความแบบ มีความเป็น ferment ในตัวเม็ดอะสูงอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัว origin ด้วย แต่ตัวที่เราเอามาทำวันนี้ฮะเป็นตัวกัวเตมาลา honey process แล้วก็สามตัวที่ทำออกมาเนี่ย อันนี้ถือว่า ค่อนข้างหลุดธีมนิดนึงแล้วกัน อันนี้คือโอ s คูลเลย คือกินแบบอเมริกาโน่แบบขมแบบติดลิ้นอะ แล้วก็กินแล้วแบบรู้สึกแบบ stun นิดนึงเพราะมันมันมีความขมที่มันจี๊ดขึ้นไปเลย แต่ว่าไอ้สองตัวนี้ถามว่าเป็นการคั่วที่ถือว่าดีทั้งสองตัวกินแล้วได้ character ของความเป็นกาแฟที่มีความเป็น fruity สูง เรื่องความเป็นกลิ่นของกาแฟที่มีความเป็นเอกลักษณ์อะผมว่าชัดมากๆ ทั้งสองตัวนี้ถามว่าถ้าชอบตัวไหนระหว่างคั่วอ่อนคั่วกลาง คือจริงๆมันต่างกันแค่ประมาณ สี่ถึงห้า องศาเนาะ รู้สึกว่า ชอบแก้วนี้มากกว่าคั่วอ่อนมากกว่า คือทั้งนี้ทั้งนี้ไม่ควรจะอ่อนมากกว่านี้นะ ตอนนี้คือสิ่งที่ได้รับคือหอมฟุ้ง เรื่องของความเปรี้ยว เรื่องของความเป็น fruity มันมาชัด แต่ว่าสิ่งที่มันหายไปก็คือเรื่องของความเป็นแบบ body กาแฟเลยอะถ้ามันอ่อนอีกนิดนึงมันควรจะเป็นฟิลเตอร์แล้ว
อ๋อใช่พวกนี้เป็นเอสเปรสโซ่โอเคอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็คือได้ไหมก็ได้นะ ดูจากสีอะมันก็ใช้ได้ทั้งฟิลเตอร์กับเอสเปรสโซ่ใช้ได้ทั้งคู่นะ แต่ทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นอะถ้าต้องการเรื่องของความอร่อยของกาแฟจริงๆอะพี่ว่าตัวนี้อาจจะต้องทิ้งไว้หน่อย ให้มัน degas แล้วความหอมความฟุ้งของมันอะอาจจะมามากกว่านี้ แต่ณตอนนี้ถือว่าทำได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่มันควรจะเป็นอะสามตัวนี้พี่เลือกตัวนี้ สรุปทั้งหมดก็ถ้าเป็นกาแฟ washed process เรารู้อยู่แล้วมันกินได้ทั้งอ่อนกลางกลางค่อนเข้มแล้วก็คั่วเข้ม คือมันอยู่ที่ความชอบเลย พอเป็นกาแฟที่มีความเป็น natural กับตัวความเป็น honey ซึ่งแน่นอนว่า natural มันก็มีความหวานในตัวมันเองสูงดีที่สุดเนี่ยประมาณคั่วกลางเออหรือคั่วอ่อนถามว่าคั่วอ่อนได้ไหมคั่วอ่อนได้ แต่พอมันทำเอสเปรสโซ่แล้วรู้สึกว่ามันยังขาดความแบบ body อ่ะความคาดหวังของกาแฟนิดนึงอ่ะมันเบามัน light ไปนิดนึง แล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าติดฝาดไปนิดนึง ถ้าตัวนี้ผมมองว่า dry process ในการทำคั่วอ่อนเหมาะกับมาอยู่ในฟิลเตอร์มากกว่า แต่ถ้าถามว่ามันมาอยู่ในเอสเปรสโซ่เนี่ยมันควรจะเป็นระดับคั่วกลาง ส่วนตัว Honey Process คล้ายๆกันเลย Honey Process เนี่ยพอบดออกมาคั่วอ่อนเนี่ยผมกลับมองว่าตัวนี้เอาไปทำ drip นี้แม่งโคตรจะดีนะ ถ้าเอาไป drip นี้ character ที่ออกมานี่น่าจะแบบเออว้าวมากๆ ดีมากๆ แต่พอมาทำเป็นเอสเปรสโซ่มันก็ไม่ได้แย่ สิ่งที่มันหายไปก็เหมือนกันเลย ความเป็น body ของกาแฟที่มันอาจจะมีความหนักความแน่นอีกนิดนึงอะ feeling เหมือนกับกินอเมริกาโน่ที่มี character เหมือนชา เออแม่งฟุ้งกลิ่นแบบชัดขึ้นจมูกเลย จริงๆ สองตัวนี้ค่อนข้างคล้ายกันมากๆ อุณหภูมิต่างกันไม่เยอะ แต่ถามว่าถ้าให้เลือกชอบกินชอบตัวนี้มากกว่า และวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับ กับ Cosmo Micro Roaster นะฮะ เป็นผู้สนับสนุนในการคั่วทั้ง หก batch เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เราสามารถอยากลองชิมกาแฟ อยากลอง test แล้วเราก็สามารถทำได้ทันที ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะในการทำคลิปนี้ไม่ได้แบบยืนยันว่าอะไรดีที่สุด แต่ว่าเป็น guideline แล้วก็แนวทางความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ความคิดเห็นของทีมงานเนาะทั้งนี้นั้นทุกคนอาจจะมีความคิดแล้วก็มีความชอบในแบบที่ตัวเองเป็น ฉะนั้นก็คั่วกาแฟให้มีความสุข แล้วก็ดื่มกาแฟให้มีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ